พ่อแม่ต้องหาให้กินนะครับดูครับ ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับช่วยกันหาให้ลูกกินครับ ได้อาหารแล้วก็เรียกลูกมากินอย่างเดียวครับ พ่อแม่ก็ต้องอด ดูสิครับยืนร้องนะครับ ตัวโตเท่าพ่อแม่สามารถวิ่งหากินเองได้ไม่ไปครับตามพ่อแม่อย่างเดียวครับ แล้วพ่อแม่หาได้ก็วิ่งมากินอย่างเดียวครับ บางทีก็เอามาป้อนถึงปากเลยครับ ดูสิครับพ่อแม่ก็เดินไปเดินมาหานะครับแต่ลูกก็นั่ง ยืนทื่ออยู่นี่ครับ ไม่ไปไหนครับ แทนที่จะวิ่งคุ้ยเขี่ยหาอาหารเองได้ตามกอหญ้าตามสิ่งของที่วางอยู่ มีไส้เดือนมีหนอนมีอะไรก็หากินได้ครับมีตั๊กแตนครับ แต่ไม่สนใจครับบินไปแล้วครับ ตัวโตมากเลยนะครับ แต่ไม่ไปหากินนะครับ เรียกหาพ่อแม่ ดูสิครับ รอคอยแต่อาหารครับ อยู่เฉยๆก็ได้กินครับ มันนั่นที่แค่เรียก แล้วก็ร้องอย่างเดียวก็พอนะครับ นี่นะครับ แม่ก็พยายามจะเรียกลูกให้ลงมาหากินเนี่ยครับ แม่พยายามจะเรียกลูกทำทุกอย่างให้ลูกได้เห็น นะครับทำทุกอย่างให้ลูกได้เห็นนะทำให้ลูกได้เห็นว่าเนี่ย ลูกควรจะต้องลงมาหากินได้แล้วนะครับ นี่นะครับตัวลูกจะอยู่ตรงนี้นะครับร้องกินอย่างเดียวครับ ตัวแม่ก็อยู่นี่ครับ อันนี้ก็คือแม่นะครับ ตัวพ่อก็ไปหาอาหารอยู่นะครับตัวแม่ก็ต้องเฝ้าลูก อันนี้ลูกก็โตแล้วครับร้องอย่างเดียวครับไม่ยอมไปหากินครับ อันนี้ก็จะเป็นปีแล้วนะครับลูกเนี่ยตัวใหญ่มากแล้วก็หางยาวแล้วก็ ควรจะไปหากินเองได้แล้วนะครับแต่ก็ไม่ไปหากิน ดังนั้น นี่ก็คือภาระหนึ่งที่พ่อแม่อุตส่าห์ ฟักออกมาเป็นตัวแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังจะเกาะพ่อแม่กินไปเรื่อยๆนะครับไม่ยอมไปหากินเอง แม่ก็ต้องมาเฝ้า นะครับ พ่อก็ไปหาเหยื่อเดี๋ยวพ่อมาแม่ก็ต้องบินไปหาเหยื่อสลับกันไปสลับกันมานะครับ เป็นภาระหนึ่งที่พ่อแม่ต้องดูแลไปจนแก่จนเฒ่าเลยนะครับดูนะครับลูกนกตัวนี้ นี่คือสิ่งที่เรามองเห็นสัจธรรมแล้วว่า ถ้าลูกไม่ยอมไปหากินด้วยตัวเอง พ่อแม่ผู้ซึ่งให้กำเนิดก็ต้องดูแลจนแก่จนเฒ่าจน ความรักของพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่นัก แม้ลูกจะโตแล้วแต่ว่า ก็ยังต้องดูแลลูกต่อไป เพราะลูกร้องขออาหารอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ไม่ยอมไปหากินครับ เสียงร้องแบบนี้ทำให้พ่อแม่นั้นไปหาเหยื่อมาให้ลูกๆ ผมเห็นครอบครัวนี้แล้วผมก็เลยต้องสะท้อนให้เห็นว่า มันก็เหมือนคนนี่แหละครับ พ่อแม่เลี้ยงลูกจนโตแล้ว ลูกก็มาเกาะพ่อแม่กินไม่ยอมไปหางานทำ ลูกก็ขอนู่นขอนี่จากพ่อแม่นะครับ พ่อแม่ก็วิ่งไปหางานทำไปหาเงินมาป้อนลูกทุกวัน ให้ลูกได้มีเงินมีกินมีใช้กับเขา เห็นไหมล่ะครับว่า นกก็เป็นเหมือนกันนะครับ จากการที่ผมเห็นลูกนกตัวนี้แล้ว ผมก็รู้สึกว่า พ่อแม่นั้นคงต้องลำบากต่อไปนะครับ หรือพ่อแม่ไปแล้วครับ ไปหาเหยื่อแล้วครับ แล้วลูกก็นั่งร้องขอข้าวกินครับ ไม่ยอมไปหากินเอง อันนี้จะเป็นปีแล้วนะครับ ที่ผมติดตามลูกนกครอบครัวนี้อยู่ข้างบ้านผมนะครับ